สวัสดีครับผมกอล์ฟ Golf Free Man ครับ
แนนซี่ แนนซี่เนลค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Golf Free Man ในเช่นเคยนะครับ วันนี้พวกเรามาดูดวงการงานและการเงินของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 ว่าจะมีทิศทางแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็พวกเราจะมีตัวเลือกให้2ทางเลือกนะครับ
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันว่าหากสถานการณ์ออกมาดี ท่านสามารถใช้2ทางเลือกนี้ส่งให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ ให้ดียิ่งขึ้นอีก
อืม
แต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วราศีตุลการงานการเงินยังไม่สู้ดีนักนะครับ ท่านก็จะมี2ทางเลือก ให้เลือกเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเอาไปใช้ ให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับผม
และต้องขอบอกก่อนนะคะว่าดวงที่เราจับได้นะคะของชาวราศีตุลนะคะไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลทั้งหมดนะคะเพราะว่าไพ่ที่จับได้เนี่ยไม่ใช่ไพ่เฉพาะรายบุคคลนะคะเป็นแค่แนวโน้มของท่านที่เกิดในราศีตุลหากท่านเนี่ยต้องการจะดูส่วนตัวนะคะสามารถทักมาดูส่วนตัวกับเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ไว้ให้ในรายละเอียดด้านล่างนะคะ
ครับผมมาดูกันครับว่าแนวโน้มสถานการณ์ในเดือนหน้านะฮะ การงานและการเงินของชาวราศีตุลเป็นยังไงครับที่รัก
ไพ่ใบแรกนะคะที่เราจับได้จะเป็นในเรื่องของภาพรวมการงานการเงินของชาวราศีตุลนะคะเอาในเรื่องของการงานก่อนเนาะการงานนะคะชาวราศีตุลเนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่มันจะมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามานะคะทำให้เราเนี่ยเกิดการปะทะได้ง่าย
ใช่ มีศัตรูด้วย
อืม
เหมือนกับว่ามีศัตรูมาขวางอ่ะพูดง่ายๆไม่ฉันจะไม่ให้เธอสำเร็จอ่ะฉันจะไม่ให้เธอไปถึงจุดสุดท้ายอ่ะมันจะมีเหมือนมีกำแพงสูงตั้งอยู่
อืม อืม อืมเป็นอุปสรรค
เป็นอุปสรรคใช่
ก็คือจะมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามานะคะเพราะว่าคนจะสำเร็จได้อะมันก็ต้องมีเรื่องของอุปสรรคเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับเกณฑ์ในเดือนหน้าการงานเนี่ยมีศัตรู มันจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วแต่มันมีกำแพงสูง
อืม อืม
ที่ท่านจะต้องข้ามไปให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้ไปถึงฝั่งฝันนะครับเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูได้อย่างเงี้ย
อืม
บางทีท่านเริ่มใช้ความรุนแรงแล้ว
อืม
ความรุนแรงทั้งความคิดคำพูด การกระทำ
อืม
3ระดับเลย เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ
อืม
มันจะมีเกณฑ์อย่างนี้ ซึ่งถามว่าสถานการณ์แบบนี้ดีไหมก็ต้องตอบว่า หัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม มันจะดีอยู่แล้ว
50-50 มันจะดีมันจะเสร็จแล้วแต่ถ้าเกณฑ์มันมีเรื่องของความรุนแรงแล้วไง
อืม อืม
เพื่อให้ได้ชนะมา
อืม
ใช้คำพูดใช้คำอะไรเงี้ยแรงๆหน่อย อันนี้ก็จะสุ่มเสี่ยง
อืม
ในเรื่องของเงินเนี่ย ก็เหมือนการลงทุนจะสำเร็จแล้ว
อืม
แต่อย่างที่บอกก็มีศัตรูมีอะไรมาขัดแข้งขัดขา มีมารผจญมีอะไรบ้าง
อืม
มีปัญหาเข้ามารุมเร้าทำให้แบบบางทีก็เริ่มหงุดหงิด และควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
ประมาณเนี้ยมัน
อืม
จะเริ่มใช้ความโมโหอะไรพวกเนี้ย
อืม
เข้ามาในเรื่องของการลงทุน ซึ่งอาจจะทำให้การลงทุนเสียไปเลย
อืมก็คือไม่ยอมกันฉันจะต้องชนะให้ได้
ไม่ยอม ใช่เอ้ยลงทุนตรงนี้ทำไม่ได้ นิดเดียวจะได้แล้วอะไรเงี้ยเอาลงเพิ่ม
อืม อืม
อย่างเนี้ยถ้ามันรุนแรงความคิดมันรุนแรงแบบเนี้ย
อืมหรืองานโปรเจกต์เนาะเราจะได้งานเนี้ย
จะจบแล้ว
แต่มีคนมาแย่งอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่จะดีลผ่านอยู่แล้วดีลงานอีกนิดเดียวดีลกัน
อืม
จะตกลงกันได้แล้วจะเซ็นสัญญากันได้แล้วสมมตินะ
อืม อืม
มันยังไม่ได้มันเริ่มแล้ว
อืม
มันจะถึงขั้นประมาณเนี้ยแล้วมันจะเริ่มมีน้ำโห
อืม อืม
ความรุนแรงเริ่มมาเกมมันมีอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหัวเลี้ยวหัวต่อ 50-50 ถ้าดีถ้าท่านคุมได้ก็ไปได้ดี
อืม
ถ้าท่านคุมไม่ได้ ก็ลำบาก
อืม
ก็ไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีทางเลือกให้ท่าน2ทางเลือกนะครับว่าจะทำให้สถานการณ์นี้หนุนให้สถานการณ์นี้ดียิ่งขึ้น
อืม อืม
แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเอาให้ท่านเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้ โดยที่ข้ามกำแพงสูงไปได้แล้วหล่นแล้วตกลงมาแล้วไม่เจ็บตัวข้ามไปฝั่งแล้วไม่เจ็บตัว
อืม อืม
แล้วสำเร็จนะครับผม
อืมมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกก็คือทางเลือกแรก
ทางเลือกแรก
ที่เราจับได้นะคะเราจับได้เป็น The Devil
The Devil นะฮะต้องบอกว่าเดือนหน้าคุณเหนื่อยแน่นอน
อืม
เหนื่อยขนาดที่ว่า ต้องมาดูกันมาแล้วว่าฉันจะต้องลดอะไรบ้าง
อืม
และสิ่งที่ท่านต้องลดเลยนะฮะก็คือเรื่องของพลังงานลบๆความคิดลบๆนะ
อืม อืม
มันก็สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วว่าท่านเริ่มจะมีการใช้ความรุนแรงทางคำพูดและคำพูดการกระทำอะไรพวกนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ
อืม อืม อืม
เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ
อืม
ไพ่ใบนี้บอกว่าท่านต้องลดนะ
อืม
พลังงานที่ไม่ดีพลังงานเสียๆความคิดลบๆเสียๆคำพูดลบๆเสียๆ ต้องเอาออก
อืม
นะฮะต้องลดลง
หรือบางคนนะคะเอาเก็บคำพูดแย่ๆของคนอื่นมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงที่จะดำเนินงานต่อนะคะก็
ใช่
ให้มองแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตดีกว่าอย่าไปมองอะไรที่มันแย่ๆมันจะทำให้เกิดพลังลบกับตัวเอง
ถูกครับแล้วสมมุติอ่ะในเรื่องการงานก่อน
อืม
งานประจำธุรกิจก็ได้พวกนี้
อืม
ศัตรูเข้ามามีศัตรูนะฮะมี
อืม
จะมาแกล้งจะมาขัดอ่ะประมาณเนี้ย
เออแบบเจอคำพูดแย่ๆใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทีนี้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การไปไฟกลับ
อืม
ไม่ใช่การไปพยายามเอาชนะ
อืม
ไม่ใช่การไปเล่นจะไปเล่นกับเขา
อืม
ไปเอาชนะเขาด้วยคำพูดคำจา
อืม
ไปต่อล้อต่อเถียงกันอย่างเงี้ยพลังงานลบๆอ่ะ
อืม
ความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ย คือ เราต้องมาควบคุมที่ตัวเรา
อืม
คือไม่ใช่การปะทะนะแต่เป็นการที่เรามาควบคุม
อืม
ความควบคุมอดกลั้นอดทนอดกลั้น
อืม
ไม่ใส่อะไรลบๆออกไป
อืม
อย่าลืมว่าความอดทนอดกลั้นก็แข็งแกร่งพอๆกับการใช้กำลัง
อืม
ถูกต้องไหมฮะ มันก็แข็งแกร่งพอๆกันเพราะฉะนั้น แต่มันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเพราะในใช้กำลังเข้าไปอย่างเงี้ยใช้กำลังเพื่อไปสู้ใช้กำลังเพื่อไปงัดเพราะศัตรูมี
อืม อืม
เพื่อจะให้ไปถึงขั้นสุดท้ายขั้นประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าไปงัดกัน เราจะถอยหลัง
อืม
เรื่องการงานนะฮะแนะนำว่าไพ่นี้ขึ้นมาแล้วต้องเรื่องพลังงานลบๆลดลงนะ
อืม
ศัตรูอย่าไปปะทะเขา
อืม
อดทนอดกลั้น
อืม
หาแนวทางแก้ไขพูดจาดีๆ เขาพูดไม่ดีมาแล้วก็ดีๆ ดีๆไป
อืม
คือมันดีกว่าที่จะไปปะทะ
อืม
แล้ว เราเสียด้วย
ใช
มัน
่
เดี๋ยวเอาตัวไปแลกอะพูดง่ายๆมันเราจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะเราใกล้จะสำเร็จแล้ว
อืม อืม
วิธีที่ใกล้จะสำเร็จได้เนี่ยเพื่อให้ไปสำเร็จเนี่ยก็ต้องอดทนจริงๆขั้นสุดท้ายแล้วไงขั้นสุดท้าย
อืม ใช้ความอดทนสูงมากนะคะ แล้วก็ขอเน้นย้ำว่าอย่าไปดึงอะไรที่มันแย่ๆเข้ามาคิดในหัวเรา
อืม
เพราะว่าถ้าเราคิดเรื่องแย่ๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความคิดแย่ๆตามไปด้วยคำพูดแย่ๆการกระทำแย่ๆนะคะ
อืม
มันเลยทำให้งานไม่สำเร็จนั่นเอง
แล้วก็อย่าไปกลัวด้วย
อืม
มีคู่แข่งมีอะไรเข้ามายังไม่ต้องกลัวอะไรเพราะคุณจะสำเร็จแล้ว
อืม ใช่ ไม่ต้องกลัวเขาแต่ไม่ต้องถึงขั้นไปไฟกับเขา
เออ ใช่ใช่แบบไม่ใช่กลัวไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปพยายามใช้อะไรลบๆกับเขาอย่างเงี้ยเพื่อกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยไม่เอา
อืม อืม อืม
เราไม่ต้องกลัวเพราะเราใกล้จะสำเร็จแล้วเรามาดูที่ตัวเราเป็นหลักเรื่องของงานนะ
อืม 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 ต่อมานะคะเป็นไพ่ใบที่2ทางเลือกที่2ที่เราจับได้นะคะ เป็น Judgment
Judgment
Judgment แบบ
แบบคว่ำแบบคว่ำ
คว่ำด้วย อืม
ในเรื่องของงานเนี่ยการในขั้นสุดท้ายที่เราจะให้สำเร็จนะฮะในเรื่องของงานมันต้อง
อืม
ใช้ทีม
อืม
มันต้องมีทีมมันต้องมีผู้คนช่วยกัน
อืม
แน่นอนว่าพอจะไปถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแบบ ตัดสินและ
อืม
การตัดสินการบงการการสั่งการสั่งนู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้ถ้าอยู่ในเรื่องของการงานขั้นสุดท้ายเนี่ยเราไม่ควรตัดสินกันแล้ว
อืม
ว่าคนนู้นผิดคนนู้นถูก
อืม
ไอเดียคนนี้ไม่ดีไอเดียคนนั้นไม่เอา
เราตั้งใจทำของเราให้ดี
มันเป็นเรื่องของร่วมมือ
อืม
เป็นการร่วมมือกันแทนแล้ว
อืม
ไม่ได้ตัดสินกัน
อืม
มันเป็นเรื่องของการระดมไอเดียขั้นสุดท้ายมากกว่าที่จะมาตัดสินว่านี่ถูกผิดเพราะว่าต้องช่วยกันขั้นสุดท้ายเพราะตอนนี้อย่างที่บอก
อืม
ศัตรูคู่แข่งมี การจะมาตัดสินว่าของเธอผิดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขั้นสุดท้าย ในขั้นนี้ก็คือต้องร่วมมือกันช่วยกันคิดช่วยกันทำ เสียสละ
อืม
ช่วยกันนะคือเสียสละลงแรงกันให้เต็มที่ช่วยกันสุดท้าย เพื่อที่ว่าจะให้ไปถึงความจุดที่ประสบความสำเร็จบางทีอย่างที่บอกมันเริ่มมีการใช้ความรุนแรงไง ความรุนแรงทางคำพูดอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันแล้วมันบางทีมันจะมีเกณฑ์ว่าต้องจะไปตัดสินคนอื่นอย่างเงี้ย เพราะว่าขั้นสุดท้ายแล้วมันต้องปะทะกันนะมันมีอยู่แล้วไม่ลงรอย มันรีบด้วยไงทั้งเวลาอะไรมันบีบ ทุกอย่างมันจะเข้มข้นมันขั้นสุดท้ายของการที่จะไป สำเร็จสักอย่างหนึ่ง
อย่าตัดสินใครโดยไร้เหตุผลนะคะ ให้ดูดี
ใช่ให้แบบช่วยเหลือกันมากกว่า สนับสนุนกันมากกว่าที่จะมาตัดสินว่าใครถูกใครผิด เพราะว่าตอนนี้กำแพงมันสูงใช่ไหมที่จะก้าวข้ามไปกำแพงมันสูง หาความร่วมมือกันดีกว่า ช่วยเหลือกัน ส่วนเรื่องของการเงิน ถ้าเรื่องของการลงทุนเนี่ย ตอนเนี้ยอย่างที่บอกมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะใช้ความรุนแรงเสี่ยงใช่ไหมมีศัตรูไพ่ก็ขึ้นมาว่าบางที ตัดสินใจเองบางทีอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ work ถ้าเรื่องของการลงทุนนะ ต้องมีการไปหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆ คนที่เขารู้จริง ๆ มันเหมือนกับว่าเป็นการลงเงินขั้นสุดท้ายอะ เหมือนจะลงอะไรไปสักอย่างหนึ่งลงทุนเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่บางทีมันขึ้น judgment คว่ำด้วย เราก็ตีประมาณว่า ถ้าตัดสินใจเองบางทีเนี่ย มันก็อาจจะพลาด เพราะมันเสี่ยงละขั้นสุดท้ายมันเสี่ยง ต้องไปหา King of Coins King of Coins ก็คือผู้ที่เข้าใจจริง ๆ เข้าใจในการลงทุนจริง ๆ เป็นระดับ King อะ เขารู้ว่าเขาต้องลงอะไร ต้องลงอะไรกับตรงไหนตรงนี้เสี่ยงตรงนั้นไม่เสี่ยงเงี้ย ตรงเนี้ยมันช่วยได้แล้วเราจะเพิ่งไปตัดสินเอง เพราะว่าอย่างที่บอกเราอยากที่จะไปถึงไง เราอยากที่จะลงทุนตรงนี้ให้มันจบให้มันสำเร็จเพราะมันขั้นสุดท้ายแล้วนี่ แต่อย่างที่บอกมันจะมีเรื่องของความไม่นิ่งอ่ะ ความไม่นิ่งอ่ะพอความไม่นิ่งมันมีเรื่องของความคิดที่ไม่นิ่ง ความคิดแบบ ไม่ค่อยดีแล้ว มันไม่มีเสถียรภาพความคิดอ่ะ แล้วบางทีลงทุนอะไรไปมันพลาด เพราะนั้นก่อนที่จะลงทุนขั้นสุดท้ายมันต้องคิดดีๆเลย
ต้องระวังเรื่องเงินด้วย
ใช่ต้องคิดดีๆจะผีผาม จะรวดเร็วจะแบบจะไม่ควบคุมให้ดีอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วควบคุมความคิดควบคุมสติต้องควบคุมสติ เรื่องการลงทุนด้วย ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนจริง ๆ ที่เขารู้จริง ๆ เนี่ยช่วยได้ ถ้าเรื่องของการเงินนะ ตรงนี้จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในขั้นสุดท้ายได้ แต่ถ้าเกิดเรื่องงาน ทำงานร่วมกันในทีมแบบเงี้ยธุรกิจต้องมาดูกันใช่ไหม มาคุยกันจะทำจะเคลื่อนไปยังไงสุดท้ายให้ประสบความสำเร็จเนี่ย
อย่าเพิ่งตัดสินใครว่าใครผิดใครถูก
ใช่ใช่มันก็เหมือนกับการลงทุนอย่าเพิ่งตัดสินไปหาผู้เชี่ยวชาญ
ทำ research ก่อน
แต่อันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยให้ช่วยกัน ให้ช่วยกัน เสียสละแรงแต่ละคน มาช่วยเหลือกันในทีมนะ จะช่วยสถานการณ์ที่ว่าใกล้ถึงความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ผ่านไปได้ ผ่านพ้นศัตรูผ่านพ้นขวากหนามอุปสรรคไปได้ เพราะว่ามันจะเข้มข้นมาก
อืม
เดือนหน้าตุลเนี่ยจะเข้มข้นเรื่องเงินและเรื่องงานมาก
อืม
เพราะฉะนั้น2ทางเลือกนี้ก็จะช่วยท่านให้สถานการณ์ จากที่มันสุ่มเสี่ยงอ่ะ
อืม
50-50 เนี่ย ก็ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้นะครับผม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับ2ทางเลือกนี้แล้วเราไปตัดสินใจเอง ไปลุยเองนะ ไปไฟเองอย่างเงี้ย ไปต่อสู้อันเอง ไม่ควบคุมตัวเองให้ดีอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ว่า จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สถานการณ์อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม สรุปไหมอีกสักทีหนึ่ง
อ่ะสรุป มาสรุปกันอีกรอบนะคะ การงานการเงินของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โดยภาพรวม การงานการเงินกำลังจะสำเร็จแล้ว แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามา
อุปสรรคมีกำแพงสูง
อืม
แล้วทำให้เราบางที มีความคิด อารมณ์การกระทำที่รุนแรง
อืม
เพราะว่าเพื่อที่จะสำเร็จไงมันก็ต้อง
อืม
มันเริ่มเข้มข้นแล้วอะ
ใช่ ต้องไปไฟกับคนอื่น
มุทะลุ ความมุทะลุมี
อืม
นะครับอันนี้คือเกณฑ์เนาะ
อืม
แล้วแนวทางแก้ไขเป็นไงบ้างคะทีนั้น
แนวทางแก้ไขนะคะ ก็คือทางเลือกแรกเนี่ยเป็น The Devil นะคะ
เรื่องต้องลดเลยความคิดลบๆการกระทำที่รุนแรงอะไรพวกเนี้ยความคิดที่รุนแรงอ่ะที่แบบ
อืม อ๋ออืม
aggressive หน่อยที่แบบเชิงรุกหน่อย
อืม
อะไรที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยต้องระวัง
อืม แล้วก็อย่าเก็บคำพูดหรือสิ่งแย่ๆที่คนรอบข้างนะคะ หรือศัตรูของเราเนี่ยมาพูดใส่เราทำให้เราแย่ เพราะว่าถ้าเราเก็บคำพูดพวกนั้นมาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยคิดลบไปด้วย แล้วสิ่งที่ตามมาตอนนั้นก็คือเราจะเริ่มไม่เป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีแล้ว
ใช่ใช่
มันจะพลิกกลับไปหมดเลย เพราะฉะนั้นให้เก็บสิ่งดีๆรอบตัวเข้ามาไว้ ในสมอง
ในตัวเรา
ในความคิดของเรานะคะ ให้มันมีการคิดดี แล้วพอเราพูดดีทำดีปุ๊บความสำเร็จก็รออยู่
รออยู่มันช่วยได้มันช่วยให้เรา ซอฟลง
อืม
และช่วยสถานการณ์กลับมาดีขึ้นได้
อืม
นะครับทางเลือกที่2ครับ
ทางเลือกที่2นะคะ ที่จับได้เป็น judgment
จะเป็นความ
judgment คว่ำนะคะ ก็คือว่าอย่าตัดสินคนอื่นว่าใครถูกใครผิด ให้เน้นไปเรื่องของการร่วมมือกันทำงาน
ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ตัดสินแล้วเพราะมันสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่ไอ้เธอผิดเธอถูกเสียเวลาเลย
อืม
คราวนี้คู่แข่งก็ชนะไป
อืมใช่
<laughs> คู่แข่งก็ลุยไป เพราะนั้นร่วมมือกันเสียสละ นะ
อืม
ส่วนเรื่องของการลงทุนก็ อย่าเพิ่งตัดสินใจเองเพราะมันสุดท้ายแล้วมันเสี่ยงไปหาผู้เชี่ยวชาญที่
อืม
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการลงทุนที่เขาเก่งจริงๆ
อืม
ช่วยเหลือเราในขั้นสุดท้าย จะช่วยได้จะช่วยให้สถานการณ์ที่ 50-50 เนี่ย ให้มันดูประสบความสำเร็จได้แน่นอนมากขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือ ดวงการงานและการเงินของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับผม
ก็ถ้าชื่นชอบคลิปเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะดูส่วนตัวเนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ผมกอล์ฟ Golf Free Man
และ Nancy Nancy Nail
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ